อันนี้แน่นอนนะครับนะอันนี้ต้องยอมรับตรงๆว่ามันก็เกิดจากสมัยท่านผู้การเก่านะครับที่เอาเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ย ออกไปลงทุนในการลงทุนที่ไม่มีอยู่จริงนะครับนะซึ่งสมัยนั้นประมาณ 4-5 ปีผมก็ถ้าสื่อมวลชนจำได้เนี่ยผมก็ลงมาจับมาปราบไปทิ้งแล้วนะครับนะแต่วันนี้การจับการปราบอย่างเดียวเนี่ยนะอาจจะ เป็นหนทางหนึ่งในการปราบปรามกระบวนการที่หลอกลวงลงทุนนะครับแต่ว่าตำรวจเราเนี่ยนะก็ต้องชมเชยท่านผู้การนะครับ ลูกน้องเนี่ยประมาณ กี่คนนะพี่ที่เราแก้ไขปัญหาไปแล้ว
196
896 คน
196
เราวันนี้ลูกน้องที่ตกอยู่ในสภาพ หนี้สินนะจากการที่เอาเงินสหกรณ์ออมทรัพย์ของเขาเนี่ยไปลงทุนนะครับนะ196 คนนะครับตอนนี้ท่านผู้การเนี่ยแก้ปัญหาจนกระทั่งเหลือประมาณ20 กว่าคนใช่ไหมนะฮะก็ท่านคิดดูนะครับว่าผู้การท่านเพิ่งมาใหม่ๆนะครับนะท่านก็ใช้ศักยภาพส่วนตัวเนี่ย แก้ไขปัญหานะครับเอาดอกถูกมาให้กู้นะครับนะเปลี่ยนดอกแพงเป็นดอกถูกนะครับนะจนกระทั่งวันนี้เนี่ยก็เหลือประมาณ20 กว่าคนแล้วนะครับนะในรายนี้เนี่ยนะก็ต้องเรียนด้วยว่า ไม่ได้มีเฉพาะปัญหาเรื่องสหกรณ์เดียวนะตัวเองยังเล่นการพนันออนไลน์ด้วย นะครับนะแล้วก็อาจจะมีปัญหาทางครอบครัวนะครับนะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเล่นการพนันนะครับนะเท่าที่ทราบนะครับดูอายุก็ยังน้อยอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเรียนตรงว่าเราเป็นข้าราชการประจำนะครับนะตำรวจเนี่ยนะครับก็ต้อง รู้จักการวางแผนในการ ครองตนนะครับนะวันนี้ผมเองเมื่อสักครู่นี้ผมเองก็คุยกับท่านผู้การนะครับนะว่า ในส่วนของเราเองนะครับนะเดี๋ยวก็จะ เอาแหล่งเงินนะครับนะที่มีดอกเบี้ยถูกนะเข้ามาเพื่อจะให้สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดเลยเนี่ยนะ ได้กู้นะครับเปลี่ยนดอกแพงเป็นดอกถูกนะครับนะก็ตอนนี้ก็หารือแล้วเนี่ยนะก็น่าจะ ได้มาตกเกินกว่า500 ล้านนะครับนะเพื่อจะเปลี่ยนจากดอกถูกเป็นดอกแพงนะครับคือการที่ผมเป็นผู้บัญชาแล้วมาเนี่ยนะครับนะไม่ใช่ว่าเฉพาะเรื่องการปราบปรามอย่างเดียวนะครับนะมีโอกาสก็ต้องแก้ปัญหาลูกน้องอย่างนี้นะครับนะอยู่แล้วสหกรณ์เลยเนี่ยผมตั้งใจตั้งแต่สมัยที่ผมดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการแล้วนะครับนะลงมาก็ปราบไปรอบแล้ววันนี้มีโอกาสกลับมาอีกรอบนึงก็เลยหาแหล่ง ทุนนะครับนะก็เป็นของออมสินบ้างนะของกรุงไทยบ้างนะครับนะที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะครับนะก็เมื่อกี้ก็คุยผู้การเขาแล้วนะก็เดี๋ยวก็คงจะได้แหล่งเงินที่ถูกแล้วมา ปรับดอกแพงเป็นดอกถูกแล้วหลังนั้นแล้วเนี่ยนะก็จะต้องคุยลูกน้องนะครับนะว่าการใช้ชีวิตต้องทำยังไงนะต้องผ่อนตรงนี้ให้หมดก่อนที่ไปเริ่มใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะหรือภรรยาที่บ้านเนี่ยสมมติว่าท่านไม่มีอาชีพเป็นแม่บ้านก็อาจจะต้องมีงานเสริมทำนี้เป็นต้นนะครับนะก็ต้องดูแลกันอย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับนะก็ต้องฝากไปถึงตำรวจทุกที่นะครับนะวันนี้ท่านผบ.ตร.เน้นย้ำนะครับว่าการเป็นตำรวจเนี่ยนะเราต้องทำตัวเป็นที่อย่างกับประชาชนถ้าเรากระทำผิดเสียเองนะครับนะก็จะต้อง2 เท่านะครับ2 เท่าในแง่ไหน1วินัย2อาญานะครับนะมากกว่าคนปกตินะครับนะก็ต้องกราบเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับนะ